สวัสดีครับณัฐวัฒน์นะครับจากซูเลียนพยาน่านนะครับ วันนี้วันที่ 26 แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงของนะครับโควิด -19 ก็เป็นวันแรกของพระราชกำหนดที่ออกมานะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องออกบ้านให้น้อยลงนะครับ เพื่อช่วยชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับซูเลียนพญานาคก็เลยพร้อมที่จะบริการให้กับทุกๆท่าน ที่มีความสนใจในการจะสั่งซื้อสินค้านะครับ ไม่ว่าทีมงานท่านอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านไลน์ทักแชทมานะครับ แล้วเราจะจัดส่งให้กับทีมงานของท่านนะครับ สินค้ามีครบเพียบทุกตัวนะครับ เว้นวิตามินซีตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็พร้อมบริการให้กับทุกๆท่าน แค่ท่านทักมานะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้อยู่กับบ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะหาว่าวันนี้มันมีข้อดีไม่อยู่บ้าน ข้อดีเยอะมากนะครับ ในการ มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะครับ มีโอกาสมีสติในการเช็คตัวเองมากขึ้นนะครับ มีโอกาสทบทวนวิถีชีวิตที่ผ่านมามากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เรามีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ยุคของโลกออนไลน์มากขึ้นนะครับ disrupt ที่บอกว่ามันไกลตัวตอนนี้ไม่แล้วนะครับโควิดช่วยเร่งระยะเวลาปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ให้กับรูปแบบอาชีพที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับตัวเรานะครับ คุณกับผมเนี่ยครับเรานะครับ เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับ คุณต้องการอะไรสั่งมาได้นะครับ สินค้าซูเลียนพญานาคพร้อมจะบริการให้กับทุกๆคนซูเลียนพญานาคของเราก็มีเพจให้บริการให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ต้องการความรู้เรื่องราวของสินค้านะครับ มีรูปภาพสวยๆเข้าไปดูได้นะครับชื่อเพจนะครับ ตามด้านล่างนี้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็มี YouTube ช่อง YouTube ของเราก็มีนะครับ เข้าไปดูนี่ครับ YouTube ตึ๊ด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 รายละเอียดตามนี้สามารถพิมพ์เข้าไปดูนะครับ เรื่องราวของสินค้านะครับรายละเอียดสินค้า รูปภาพสวยๆวิดีโอที่สามารถ ทำให้ท่านไปต่อยอดส่งกับทีมงานของท่านได้นะครับ วันนี้โลกมันง่ายขึ้นมันไวขึ้นนะครับ อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะขยับตัวเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ วันนี้เราโชคดีนะครับที่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง พร้อม ๆ กันทั้งประเทศ เช็คคะแนนเรายังเช็คได้อยู่นะ เราใช้มือถือเช็คได้เหมือนเดิมนะครับ หน้าร้านของซูเลียนพญานาคอยู่ในมือถือของท่านแล้วนะครับ ท่านเข้าถึงเราได้ง่ายมาก ขอแค่ท่านคลิกเข้ามาได้และท่านจะพบกับเราได้ง่ายขึ้น พบกับเราเร็วขึ้น และพบกับเราบ่อยๆขึ้น ออกบ้านนะครับ ก็ต้องระวังนะครับแมสอย่าลืมนะครับ แอลกอฮอล์เจลล้างมือนะครับ พกติดตัวไว้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองด้วยการรับประทานสินค้าของซูเลียนที่เรามีอยู่นะครับ สินค้าของเรานะครับ High Quality อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะดูแลให้เราแข็งแรงมาก อย่าลืม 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 อย่าลืมนะครับ ใช้บริการเราได้ เราพร้อมที่จะบริการให้กับทุกท่านนะครับ ติดต่อนะครับซูเลียนพญานาคณัฐวัฒน์คำมากับคุณออยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พร้อมบริการให้กับทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านนะครับ โชคดี อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวท่านเองครับ สวัสดีครับ